สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆเกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ในคลิปวิดีโอนี้ในช่องนี้นะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิง หรือเพื่อความมงคลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่มีการทำสูตรให้ ไม่มีสูตรแจกนะครับ และผมไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดทุกประเภทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและใช้สติสัมปชัญญะในการพิจารณานะครับผมสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็ถือว่าเป็นค่าครูกันเนาะรับชมคลิปแค่ประมาณนิดเดียวนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมโฆษณาจบโดยไม่เลื่อนนะครับกราบขอบพระคุณเลยนะครับ ที่เสียสละเวลามีค่านะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 25 นะครับ ก่อนที่จะไปดูของวันที่ 25 นะครับ เรามาตรวจผลกันนะครับ เรามาตรวจผลของวันที่ 24 กัน นะครับ วันที่ 24 นะครับ ตั้งแต่รอบกิจรอบ 4 โมงนะครับ 4 โมงผลก็คือ 553 นะครับ 28 นะครับ 553 28 มาแล้วนะ 2 3 3 5 บึม นะครับ ทีนี้มาดูรอบต่อมานะครับ รอบ 5 โมงนะครับ 8 7 0 7 9 ครับ 7 เด้ง 0 70 ตรงๆนะครับ เป็นไงนะครับ บึ้มเนาะมาครบแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ถือตามเวลามาครบแล้วนะครับ ทีนี้มาดูรอบ 6 โมงนะครับ 48094 นะครับ 48094 0 ครับ ตัวลอยมา 2 รอบเลยนะครับผม 48094 ก็มาเฉพาะเลข 0 ตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดูรอบสุดท้ายนะครับ 1 ทุ่ม นะครับ 1 ทุ่ม 694 นะครับ 70 อีกแล้วโอ้โหนะครับ มาอีกแล้วบึ้มนะครับ 70 นี่ครับ 70 เด้ง 2 เวลานะครับ ก็สรุปนะครับของวันที่ 24 เนี่ยนะครับ ตัวเด่นก็มาหมดเลยทุกตัวนะครับ เด่น 2703 นะครับ อยู่ที่ว่าใครจะนำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลยังไงนะครับ ก็ มีคนบอกว่าถ้าเก่ง ก็ต้องแบบนี้แบบนั้นนะผมไม่เก่งนะครับอันนี้มันเป็นเลขมงคลนะครับผมไม่ต้องการชนะใครนะครับผมไม่ต้องการเก่งนะครับผมนำเลขมงคลมาให้รับชมรับฟังกันแล้วแต่ ผู้ที่มารับชมรับฟังเนี่ยจะนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลยังไงนะครับแล้วแต่ใช้วิจารณญาณนะครับและผมไม่สนับสนุนการพนันนะครับผมย้ำเสมอนะครับผมไม่มีเก่งครับผมไม่เก่งผมบอกได้เลยนะครับไม่ต้องไปผมเปรียบเทียบอะไรกับเกณฑ์มาตรฐานของ ใครนะครับเพราะว่าผมไม่เก่งอันนี้คือเลขมงคลไม่ใช่เลขสูตรที่จะมาบวกลบคูณหารนะครับให้ดูกันนะครับเป็นเลขมงคลนะเลขมงคลก็ไปทำอะไรก็ได้นะครับที่คิดว่ามงคลนะครับเนาะเข้าใจตามนี้นะครับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังใหม่ส่วนใหญ่ก็จะมีคำพูดแบบนี้มาสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมโดยไม่เข้าใจนะครับฟังก็แค่ไม่จบประมาณแค่10นาทีนะครับเนาะ10นาทีนิดๆเองนะครับฟังให้จบนิดนึงนะครับก็มาด้วยกัน3สรุปก็คือ3ตัวนะครับ เนี่ย7007มา2รอบนะ35ก็มา1รอบนะครับผม นะครับ4เวลามา3รอบ3คู่ นี่70มา2คู่นะครับแล้วก็35มาคู่หนึ่งเด่นก็มาหมดสำหรับในตัวนี้นะครับผมไม่มีเก่งนะครับยังไม่ผมไม่เก่งอย่าเอาผมไปเทียบกับใครนะ ผม แค่ เอาเลขมงคลมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับวิเคราะห์เลขมงคลงวดต่อไปนะครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ย165วันที่25นะครับผม เดือน2ใกล้สิ้นเดือนกุมภากันแล้วนะครับ นะทีนี้มาดูเด่น 4ตัวมีตัวไหนบ้างนะครับ เด่น4ตัว7นะครับ8 4 7840 0นี่เป็นเลขที่ผมไม่ชอบนะครับแต่ว่าเป็นเลขกำลังเลขมงคลมันมาก็ว่าไปตามนั้นนะครับผม72 74 78 82 84 81 4ก็จะมี 42 41 40นะครับ 0ก็จะเป็น 0นี่ตัวลอยนะครับ 08 09 01นะครับ 0จะเป็นตัวลอยอีกเหมือนเมื่อวานก็ อะไรนะ 0เป็นตัวลอยก็มาตั้งกี่รอบ3รอบนะครับ7เนี่ยนะครับ ถ้าก็ประมาณ 17 นาฬิกานะครับกับ 18 นาฬิกานะ อันนี้ก็ 18 นาฬิกานะครับ 0ตัวลอยนี่ก็ 19นะครับไม่ต้องสนใจเรื่องเวลาก็ได้นะครับผมก็ไม่อยากให้สนใจเรื่องเวลาหรอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นเลขรวมนะครับไม่ก็จะไปชี้อะไรขนาดนั้นเนาะ มันก็จะเกินไปบางที <laughs> นะครับมาดู3ตัวกันบ้างนะครับ7นะครับ 3 4 7 8 4 1 8 4 1 7 2แล้วก็1 2 4ชอบมาจัง1 2 4กับ1 7 2นะหลายรอบแล้วนะปีนี้นะครับต้นปีเนี่ยนะครับ3ตัวเนี่ยชุด3ตัวเนี่ยมาบ่อยมากครับผมบอกตรงเลยนะครับผมตัวเดียวนะครับตัวเดียวคือมันจะเป็นแบบนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้แบบว่า 7นะตัวเดียว มันอาจจะไม่ซ้ำกันหลายรอบนะมันอาจจะมาทุกตัวแต่ว่า มันจะไม่มาซ้ำกันนะครับแต่ถ้าซ้ำก็ซ้ำจ๋าเลยนะไม่ต่ำกว่า3รอบเลยตัวเดียวนะประมาณนี้พรุ่งนี้ให้เล็งที่ติด ชุดที่ ติดเลข2เนี่ยนะครับติดเลข2กับเลข1ไว้ นะครับ คาดว่า2กับ1จะโผล่มาคู่กับเลขพวกนี้ นะครับนะเพราะมันเป็นเลขกำลังเลขมงคลเนาะนะครับก็โอเคนะครับผมสำหรับใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณที่ดูแบบไม่เลื่อนนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ที่สมัครสมาชิก กับทางช่องเป็นสมาชิกของช่องเรานะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ